ปิดท้ายช่วงนี้นะครับจะพาไปดูหนุ่มชานซอง 2PM กันนะครับที่ล่าสุดก็ปลดประจำการจากกองทหารนะครับเรียบร้อยแล้วในวันนี้ครับ ชานซองนะครับสมาชิกที่ต้อง ที่เป็นน้องเล็กของวง 2PM ครับได้ปลดประจำการจากการเป็นทหารอย่างเป็นทางการ แล้วก็กลับมาเป็นพลเรือนตามเดิมแล้วในวันนี้ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชานซองได้ปลดประจำการจากกรมทหารไปแล้วตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาครับแต่เป็นการปลดประจำการอย่างไม่เป็นทางการเนื่องจากชานซองได้ขอลาพักร้อนตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม แต่ไม่ได้กลับมารายงานตัวที่กรมทหารต้นสังกัด เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตามมาตรการของทางกองทัพนั่นเองครับ
ชานซองนะคะซึ่งเข้ากรมทหารรับใช้ชาติเป็นทหารประจำการแบบปกติที่เมืองคยองกีโดนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2019 ไม่ได้จัดงานฉลองในการปลดประจำการอย่างเป็นทางการจากกรมทหารแต่อย่างใดค่ะโดยชานซองนะคะเป็นสมาชิกวง 2PM คนที่ 4 ที่เสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ชาติโดยจุนโฮนะคะจะเป็นสมาชิกของวง 2PM คนที่ 5 ที่จะเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ชาติในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะ